มึงรู้ป่าวว่าครีเอทีฟเขาคิดมาว่ามันเป็นเมนูที่แบบเพื่อนๆทำด้วยกัน
นี่ไงเพื่อนๆทำด้วยกันเพื่อนเพื่อน
ทำเหี้ยอะไรกูจะคุกมึงไม่ให้คุกเลย
นี่ไงเพื่อนเพื่อนทำด้วยกันอ่ะมึงลองหยอดผักใส่ไป แค่นี้ก็เพื่อนเพื่อนนิดเดียวเยี่ยนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟหนุ่ยแฟนสวย แฟนหายไปไหนวะเดี๋ยวนี้
อยู่ข้างบน
เปลี่ยนชื่อรายการนะ
เป็นเป็นอะไรเดียว
เชฟหนุ่ยเพื่อนหน้าตาโอเค
<laughs> วันนี้มาทำอะไรครับคุณเติ๊ด
วันนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นรายการอาหารแต่ว่าเราไม่ไม่
ครับ อ๋อรายการกูคือรายการอาหารเหรอโอเค
ใช่เผื่อทุกคนไม่รู้เป็นรายการอาหารวันนี้
โอเคเออกูยังไม่รู้เลยถ่ายงานแล้วเนี่ย
กะว่าจะสอนทำอาหารเลย
โอเค
โจทย์คืออะไรนะครับคุณฝ้ายผมลืมแล้วครับ
โจทย์คือกับแกล้ม
เวลาจะกินน้ำหมักด้วยกันอ่ะแล้วทำเมนูเนี้ยแล้วก็เอามากินเป็นกับแกล้มอร่อยรสชาติดีโทรศัพท์เข้าไอ้ห่าเวลาถ่ายนะ
โอเค แป๊บนะครับ
แป๊บนึงเฮียไม่ต้องปัดดูดูความแบบไม่โปรของมันดูดิ
ฮัลโหลครับ อ๋ออ๋อเข้าไปในสนามกอล์ฟเลยครับโอเคกลับมาสู่รายการเชฟหนุ่ยแฟนสวยนะครับผมปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
เอาวันนี้ โจทย์ก็คือเราต้องเอาวัตถุดิบจากร้านสะดวกซื้อได้เพราะว่าก็คือใครทำตามก็ได้ถูกไหมเมนูเนี้ยเอาง่ายมันง่ายมึงอะกูเวลากูบอกให้เอาง่ายๆนะมึงชอบทำให้มันยากดูดิคือปรุงอาหาร
ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ มันมันคิดว่าอาหารทำง่ายครับคืออาหารมันทำยากด้วยตัวของมันอยู่แล้ว
อันที่ ใช่แต่โจทย์คลิปคือแบบให้ให้คนที่แบบเขาทำอาหารไม่ได้เป็นมากมายทำเองได้ที่บ้าน
อ่ะอันนี้ได้เลยอันนี้อร่อยเลยเมนูแรกพูดชื่อไปก็รู้ละ
อะไร
ยำเต้าหู้ปลาแฮปปี้มันชี่นะครับ อันที่สองเป็นอกไก่จากร้านสะดวกซื้อเหมือนกันนะครับผม
เริ่มทำเลยครับ
เปิดเตาครับผมขอกระดาษทิชชู่มาหน่อยเดี๋ยวมันเต็ม
ร้อนอ่ะมึงรีบๆทำเลยเดี๋ยวขนจมูกโผล่เลย จริงเวลาร้อนขนจมูกจะแลบออกมา ถ้ามีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบง่ายๆนะครับผมหาได้ตามตู้เย็นบ้านทั่วไปนะครับระหว่างอธิบายเอาไอ้นี่ใส่ไปในนี้ได้ปะ
ใส่ไมโครเวฟอ่ะ
อ่ะหนึ่งนาทีพอ เมื่อกี้ผ่านที่ร้านมาก็เลยไปหยิบน้ำยำมาสองตัวอันนี้เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแต่ว่ารสชาติก็จะบิดๆไปหน่อยเราจะมาทำเป็นเมนูไก่นะครับได้ไหมเนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ้าวอันเดียวของมึงเลยเหรอ
ก็คือเอาน้ำซีฟู้ดมาแทนได้ไหมคนดูก็จะไปหานี่ที่ไหนมึงมึงเคยฟังโจทย์กูปะเวลากูบอกให้มึงทำเมนู
ไม่ให้กูอธิบายเลย ไม่ให้จำเลยแก้ต่างเลยไอ้เหี้ยกำลังจะบอกว่าได้ไงได้
เขาดูอยู่กะทำตามเจอน้ำยำสองอันนี้จบแล้ว
กุมขมับเลยเฮียเดินไปซื้อดีกว่านี่เป็นน้ำยำนะครับของร้านชื่อดังแถวตลิ่งชันชื่อว่าร้านอะไรนะ
อีโมเฟีย
เออ หอมมาก
ก็น้ำยำทั่วไปถูกไหม
ไม่น้ำยำพิเศษ
เออหมายถึงว่าคนดูอ่ะเขาทำน้ำยำทั่วไปใช่ไหม
เออความจริงมันก็น้ำยำทั่วไปแหละนี่ก็คือน้ำยำปกตินะครับอันนี้ก็ใช้ซีฟู้ดแทนได้อกไก่เรียบร้อยแล้วครับถอยไปเฮียกูจะใช้เขียงไปมึงไปหลบกูอยู่ตรงนั้นไปเอานี่ขึ้นไปอุ่นก่อนดีกว่า จะได้อุณหภูมิเท่ากับไก่
มึงสอนด้วยดิมึงทำอะไรอ่ะ
นี่กูพูดพึมพำพึมพำของกูอยู่เนี่ยไม่ได้ยินเหรอไม่จริงๆอ่ะคือ
คือใส่ ซีฟู้ดลงไปถูกไหม
คือ ใช่คือจะไม่ใช่ซีฟู้ดเออซีฟู้ดก็ได้ซีฟู้ดก็ได้
ขอร้องขอร้องให้คนดูทำตามที่บ้านได้
โหชิลเลยทำแล้วเอารูปมาโชว์เลย
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ยำมันคือสลัดของต่างประเทศก็คือมี dressing ก็เนี่ยก็เปรียบเหมือน dressing แล้วเดี๋ยวเอามาคลุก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 ขึ้นจัดจาน
อ๋อเสร็จแล้ว
สวยงามตั้งวงเลย
จริงปะ
ซื้อน้ำแข็งเลยครับไป
อ๋อก็คือซื้อซีฟู้ดมาแล้วก็ซื้อ ทำน้ำยำ
อร่อยด้วย
แล้วก็ใส่ปุ๊บปุ๊บคลุกคลุกเสร็จเลยเหรอ
อร่อยด้วยอร่อยด้วยเออ
มันเดือดแล้วนะหนุ่ยมึงทำอาหารเป็นปะเนี่ย
ไม่ค่อยเป็นต้องได้รับคำแนะนำจากมึงเยอะเลย
มามาให้กูหั่นดีกว่า
ไม่ไม่มือมึงไม่ได้ล้างกูล้างแล้ว
กูมายืนทำอะไรวะ
อันนี้ไก่นะครับร้อนๆนิดนึงเอาเต้าหู้ปลามาดิ
หอมเต้าหู้เปล่า
หอมหมกไก่ <laughs> เดี๋ยวจะบอกพี่ตุ๊กพวกเธอ
ก็ ความจริงอันนี้ก็เป็นกับแกล้มได้แล้วนะถ้าไม่คิดมากนะ
ได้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 
ต้มปลานี้อร่อยมากกินทุกวันเลยจริงอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่โฆษณา
เททำไมกูจะเทลงนู่นไม่ช่วยแล้วยังทำให้มันยุ่งยากอีก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ขออนุญาตเตรียมจานเพื่อใส่นะครับผม ลองไปตองสักนิดหนึ่ง
แม่งจะจัดสวยงามอยู่แล้วกู
มัน
ว่า
ก็กูเป็นเชฟอะ
มัน กับแกล้มยังไงไม่คลุกเหรอมึงให้กูคลุกป่ะ
ไม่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 มึงอยู่เฉยๆอย่าพึ่งเดี๋ยวค่อยคุ้มจะรีบคุ้มไปไหนมัน
กูขอคลุกเลยป่ะ กูบอกก่อนนะถ้าถ้าไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะซ้อนมึงอะไม่ใช่แบบไม่อร่อยแล้วฮือฮาฮือฮาไม่เอานะ
มันไม่ไม่ <laughs>
ไม่อร่อยพูดเลยไม่อร่อยแดกเปล่าดีกว่า บอกเลยแดกเปล่าอร่อยอันเนี้ยกับแกล้มแนวไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวมึง
ใส่ผักกันอูมขนาดนี้ มันไม่เคยทำตามโจทย์หรอกมันจะโชว์ฝีมืออย่างเดียว
ไอ้สัตว์
ให้โจทย์อะไรไปไม่เคยทำตามหรอก
ดูดิแค่สีก็กินขาดแล้ว
กูคุ้มเลยนะ
ยังไม่ต้องยุ่งกับกู
เฮ้ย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 ทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่าเนี่ย
มันไม่ต้องคูโอ้มึงนี่แม่งไม่รู้เรื่องไอ้ตัวยำอะกูว่าต้องใส่ผัก
กูขอลองโยนได้ปะ
ของยำ ใส่ผักของยำยำเลยอย่าพึ่ง อยู่เฉย นี่นะครับใส่ผักก็จะมีขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ขึ้นช่ายเต็มไปหมดเลยขึ้นช่าย
เชี่ยมันไม่ทันเอ๊ะมึง
เฮ้อ
ทำรายการเป็นเปล่าเนี่ยมึงรู้เปล่าว่าครีเอทีฟเขาคิดมาว่ามันเป็นเมนูที่แบบเพื่อนๆทำด้วยกัน
นี่ไงเพื่อนๆทำด้วยกันเพื่อนเพื่อน
ทำเหี้ยอะไรกูจะคลุกมึงไม่ให้กูคลุกเลย
นี่ไงเพื่อนเพื่อนทำด้วยกันอ่ะมึงลองหยอดผักใส่ไป แค่นี้ก็เพื่อนเพื่อนนิดเดียวเยี่ยนี่ ใส่อีกโว้ นี่
เดียว แล้วไงแล้วเดี๋ยวกูโยนเลยป่ะ
อย่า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 มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่าย
อ่าเดี๋ยวกูหย่อนอันนี้เดี๋ยวกูหย่อนไม่มันต้อง
ไม่ใช่ด้วยด้วยซอสที่มันเหนียว
ภาพมันต้องออกมาดูเป็นแบบทำด้วยกัน
เพื่อนกันโอเค
เออเอออะไร
อ่ะงั้นกูพาไง ทีละนิดทีละนิด พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอพี่ยังไม่ค่อยได้รสอะไรเลยนะอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วรสชาติมันอยู่ที่น้ำยำมึงเนี่ยพอให้ช่วยก็ทำอาหารกูเสียเสียให้หาย
อยาก โอ้นี่เหรอกับแก้ม
สีออก
ไม่มันทำผิดโจทย์มันไม่เคยทำตามโจทย์อยู่แล้วมันกัดโชว์ฝีมืออย่างเดียวเราก็มากระซิบบอกว่าพูดว่าอร่อยนะพูดว่าอร่อย
กูบอกให้ใส่นิดเดียวไอ้เหี้ยอ่ะมึงอยากช่วยกูมึงคลุกไก่ในจานเอาช้อนนู่นมือล้างยังเนี่ย
สลมคลุกได้แล้วใช่ไหม
คลุกได้ละ
อ่าอย่าเพิ่งถ่ายอันนี้กล้องถ่ายกูคลุกก่อน อ่ะเสร็จละ
โอเคปล่อยไก่ไว้ก่อนตอนนี้เรามา plating จานนี้ก่อน
เสร็จติ้งทำไมวะ อ่า
เห็นไหมง่ายน่ากินด้วย
โรยนี้ฮะ
ผักชีนี่ผักชี ตามีไหมเนี่ยเหี้ย
มึงรู้ว่า ผักชีภาษาอังกฤษว่าอะไรรู้ป่ะ
ซิลันโตร
แล้วภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
กูต้องรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยช่างมัน
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ผักชี
ไม่จริงอะ
จริงคนญี่ปุ่นเรียกผักชี
จริงเหรอ เวอร์
ไม่เวอร์ถาม
เด็ดทีละทีละใบทีละใบ
ใครวะเนี่ย
ถามใคร
คนดูไงอาจจะมีคนพูดญี่ปุ่นเป็น
โอเค เมื่อกี้ไฟเกาหัวเลยถามกู
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
รีบหยิบโทรศัพท์เลยใช่ผมว่า
โอ้ กับแกล้มสุดยอดสุดยอดเลย
แหมจานแรกของเรานะครับ
อ่า insert เดี๋ยว
เต้าเต้าหู้เต้าหู้ปลาพี่ตุ๊กนะครับ
insert insert อาหารก่อน หนึ่งสองสาม
อันนี้นะครับก็เป็นเมนูทำง่ายๆนะครับเออเป็นเต้าหู้ปลาของ Happy Munchie นะครับซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับแล้วก็น้ำน้ำน้ำอะไรอะน้ำยำเออเดี๋ยวทิ้งสูตรไปให้เลย
น้ำยำเดี๋ยวเราทิ้งสูตรเอาไว้ ที่คอมเมนต์
ใช่ที่เพจร้านกูเข้าไปกดไลค์ก่อนด้วย ขายของนะ
อ่ะเมนูต่อมา
อันนี้ง่ายเลย ดมกลิ่นก่อนเอามา แหม
ไม่ไม่หอม
อ้าว
ไม่หอมจริงกูว่าจืดแน่เลยเมนูเนี้ยอันนี้หอมอันนี้ไม่ค่อยหอมเอาพูดจริงนะ
ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นกับแกล้มไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะเขากินง่ายเขาเรียกว่ากินสุขภาพดีแล้วกัน
ความจริงคุณจะเสิร์ฟไปนี่นะแน่เสิร์ฟแบบ
กูไม่เคยโกหกคนดูอยู่แล้ว
รู้ด่าร้านกูประจำ เหี้ยด่าจนลูกค้าไม่มีแล้วเนี่ยตอนแรกยังดีๆอยู่เลย
ใช่เหรอวะบอกทุกคนก่อนเวลาพวกเราไปกินน้ำมอลกันนะฮะส่วนใหญ่จะนัดที่ร้านอีโมเฟีย
ใช่ครับเพราะว่าเพราะไม่ได้จ่าย
เพราะว่ามัน เงียบจ่ายจ่ายจ่ายเฮียนะ เออร้านมันเงียบ
เอ๊ะมีร้านแถวนี้อีกร้านหนึ่งที่ที่เงียบ
ถ้าใครอยากได้ร้านแบบกันเองกันเองนะสบายๆคนน้อยๆแนะนำเลยนะ
เหมือนร้านตัวเอง
อีโมสเฟีย
ทำตัวเหมือนบ้านอันนี้เดี๋ยวจะแต่งหน้าจานนี้มันเขียวไปหน่อย เลยเอาพริกแห้งมา
เมนูที่สองก็คือ
เอ๊ะดู
อกไก่ อะไรฮะ
เรียกอกไก่มะนาวดีกว่า
อกไก่
มะนาวมะนาว
ซอส
อกไก่มะนาว
ซอสทะเล
อกไก่มะนาว
วิธีทำง่ายมากก็ซื้ออกไก่จากร้านสะดวกซื้อเจ็ดนะครับแล้วก็กับ
ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะร้านอะไรวะเดาไม่เห็นออกเลย
กับน้ำจิ้มทะเลซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดซีฟู้ดแล้วก็ไปแต่งหน้านิดหน่อย หน้ามันดูแบบ
โอ้โห แค่เห็นหน้าก็รู้สึกเมาแน่นอนแล้วเนี่ย
ยังไม่เสร็จ
มึงคิดดูแบบเรามึงกินเหล้ามึงจะทำขนาดนี้ปะ
มึงไม่ได้ทำไงเวลามึงกินเหล้ามึงกินเหล้าไงส่วนคนที่ทำอาหารก็ทำไง
ใช่แต่กูไม่เห็นเคยใครมาเสิร์ฟแบบนี้เวลา
กูนี่ไงเสิร์ฟแบบนี้
ไม่เห็นเคยเลย แม่งออกกล้องหน่อยเยอะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับสองเมนูง่ายๆสีสันสวยงามแตกต่างออกไป
อ่าตั้งชื่อตั้งชื่อดิ
ไก่มะนาวกับยำลูกชิ้นไงกูบอกไปอีกรอบแล้วเนี่ย
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้
บอกไม่จำมีหา
เอานี้ก่อนอันนี้
อันนี้เป็นไก่มะนาวนะครับเออเอาอกไก่จากร้านสะดวกซื้อมาแล้วก็ซอสเนี่ยซอสทั้งสองตัวเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็เป็นสูตรวิธีทำให้นะครับก็เดี๋ยวให้คุณเติ๊ดลองชิมดูนะครับ
ต้องยอมรับ
<laughs> เดี๋ยว
ผ่าน
ด่ากูไม่ได้มันอร่อยมึงก็บอกอร่อยมาผงมาผ่านอะไร
เต้าหู้ปลามันชี่อร่อยมาก อืม
ไงหน้าตาดูวงเล่าวงเล่าหน่อย
ว่าเผ็ดไปสำหรับวงเรา
เหรอ
อร่อยอ่ะไปเรามากินเลย
มาดิอิงเร็ว
ทีละคนทีละคน
เปลี่ยนเชิญ
เชิญ
<laughs>
นี่นะครับเพิ่งไปลิปขนตามา
ปิงปิงปิงด้วยเมื่อกี้
สวยนะสวยนะ
ชอบกินเผ็ดต้องอันนี้ อร่อยไหม
จะได้
ง่ายด้วย
เฮ้ยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยไม่ต้องเกรงใจ
เออไม่ต้องเกรงใจเพราะไม่มีใครเกรงใจพี่อยู่แล้วออฟฟิศเนี่ย
จริง ไอ้เหี้ยรู้สึกผิดเลย
<laughs> บอกทั้งออฟฟิศเลยมานี่ตากล้องเร็วๆ
อ่ะลองกินดูครับกินอุ้ยตลกนะเนี่ยนี่ฮาเลยนะ
อืมถ้าบอกมิ้นอร่อยนี่ตลกเลย
ฮาเอาเอาเล่นให้จบดิ
หรือว่า หรือว่าตั้งตั้งแต่เปิดคลิปมามันเตรียมอยู่วะถ้าเรียกกูไปชิมนะมึง
จิ้มจิ้มผักแม่งเลยจิ้มผักแม่งเลย
มึงโดนมึง มึงโดนมุกนี้แน่นอน ถือซ่อมมาเตรียมแทงผักเลย
เฮ้ยไม่อร่อยเหรอเฮ้ยไม่อร่อย
ปิดกล้องเลยครับ <laughs> ทรงไม่ค่อยดีแล้ว
อร่อยเปล่าเอาดีๆไม่ต้องเกรงใจ
เออไม่ต้องเกรงใจ
เชฟต้องอย่างนี้เวลากินแล้วก็เออคนกินเขาบอกอร่อยหรือไม่อร่อยเขาจะได้ปรับไง
ไม่อร่อย ไปไปไปข้างบนเลย อิงฝากทายต่อหน่อยนะ
ก็นี่คือสองเมนูที่เชฟหนุ่ยคิดว่าคนทางบ้านเอาไปทำได้ง่ายๆที่บ้านถ้าเกิดคิดว่า
ใช่เพื่อนๆกันนั่งสังสรรค์กัน
อ่า นั่งสังสรรค์แต่ถ้าคุณคิดว่าแบบมันทำยากอยู่คุณก็พิมพ์บอกมาเลยไม่เป็นไรเชฟหนุ่ยจะไปปรับปรุงทีหลังเพราะผมคอยบอกโจทย์มันตลอดมันไม่เคยฟังอยู่แล้ว
อืม <laughs> เอาดีเข้าตัวชั่วเข้ากูตลอดอะ
กูกะแล้วมันต้องถือซอสอะไรสักอย่างมา
แล้วมันไม่อร่อยเหรอ
ไม่ใช่
ง่ายจะตายห่า
ทำไม่ได้
ง่าย
โอเคก็นานๆทีจะเป็นรายการเชฟหนุ่ยแฟนสวยที่แบบว่ามานั่งทำอาหารกัน
ใช่
เทปหน้าก็จะทำอาหารต่อ
เฮ้ยจริงป่ะ
นี่ใช่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
ทำไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียวสี่ประเทศนะ เหนื่อยอีกแล้วไอ้เฮีย
รอใช่ไหม ถ่ายต่อเลยนะครับแต่ว่าคนดูไว้ดูคราวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปพักสักนิดหนึ่ง
โอเคสำหรับวันนี้เชฟหนุ่ยแฟนสวยกับเมนูกับแกล้มวง
ครับผม
น้ำโมขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สามสองหนึ่งสวัสดีครับ
นั่นแหละนั่นนั่นคือเสน่ห์นั่นคือเสน่ห์ของเรา
เทพลีลา เทพลีลา